คือก่อนหน้านี้ด้วยความที่คุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยก็เปรยมาแล้วนะครับบอกว่าต้นปีหน้าเป็นต้นไปนะอาจจะลงถนนนะฮะถ้าเกิดว่ารัฐบาลยังไม่แก้ไขปัญหาอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับแล้วถ้ามวลชนไม่พอใจก็จะออกมาคนนี้ก็เหมือนกับเอ๊ะส่งสัญญาณเอาด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยววันที่ห้าตุลาคมนี้วันเสาร์เนี่ยคุณจตุพรเนี่ยก็มีการนัดหมายมวลชนกับทางทนายนกเขาเหมือนกัน
อืม
คำถามคืออันนี้ปลุกม็อบด้วยหรือเปล่าล่าสุดคุณจตุพรยืนยันว่าที่นัดหมายกิจกรรมล่าสุดเนี่ยวันที่ห้าตุลาคมนี้ไม่ใช่ปลุกม็อบยังยังยังเป็นแค่จัดกิจกรรมเฉย
เออ คือต้นเรื่องมันมาจากเมื่อวาน
ๆอืม
คุณจตุพรเนี่ยไปไลฟ์ใน Facebook หลอมรวมประชาชน
อ่า
เขาบอกนัด ขอนัดนะห้าตุลาคมนี้ มันจะชัดเจนว่าก้าวย่างถัดจากนี้จะเป็นยังไงจะทำอะไรจะออกแบบการเดินกันยังไง
อ่า การเดินเนี่ยนะ
แล้วมันไปเทียบกับคุณคำของคุณสนธิลิ้มทองกุล
อ่า
ที่บอกว่าจะลงถนน
แล้วก็
จะจะจะเดินอะไรอย่างเนี้ย
<laughs> อ่า
มันก็เฮ้ยมันมันเป็นคำที่สื่อไปทางว่าจะชุมนุมจะม็อบอ่ะอ่ะก็พูดกันตรงๆ
อ่า ก็เลยตั้งคำถามคุณจตุพรว่าจะจะจะกลับมานำม็อบอีกรอบไหม
จะจะ อ่า
เหรอในรอบนี้จริงหรือเปล่าคุณจตุพรยืนยันว่ายังแต่ไอ้ประเภทพวกที่บอกว่าปลุกไม่ขึ้นเนี่ยนะ คือมันตอนนี้หลายคนก็บอกว่าอุ้ยม็อบช่วงนี้มันเกิดยาก
เออเขาปรามาสใช่ไหม
อ่าคุณจตุพรบอกว่าอย่าประมาทนะรอดูเนี่ยเวลาม็อบจะจุดติดเนี่ยพรึบเดียวมาแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณจตุพรก็ล่าสุดให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับบอกว่า ปีนี้เนี่ยตนเองและนายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขาเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะประกาศจุดยืนของกลุ่มว่าจะขับเคลื่อนอย่างไรต่อไปหลังจากนี้แต่ยืนยันว่าห้าตุลาคมนี้เป็นกิจกรรมตามปกติเฉยๆของคณะหลอมรวมประชาชนที่ทุกปีก็จะมารวมตัวกันนะครับยังไม่ใช่การเดินมวลชนรวมม็อบอะไรไม่ใช่คุณจตุพรยืนยันว่ากิจกรรมในวันนั้นไม่ใช่ปลุกม็อบลงถนนแต่กลุ่มจะพยายามติดตามนโยบายของรัฐบาลอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะนโยบายอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ประเทศชาติเสียประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นคาสิโนปล่อยให้ต่างชาติถือครองที่ดิน
อืม
เก้าสิบเก้า ปีเรื่องแลนด์บริดจ์เจรจาเขตพื้นที่ทับซ้อนดิจิตอลวอลเล็ตอะไรต่างๆว่าจะลงเอยแบบไหนส่วนตัวมองว่าเป็นหายนะของชาติส่วนประเด็นเรื่องคุณสมบัติต้องห้ามของนายก ประเด็นเรื่องของการพักรักษาตัวชั้น สิบสี่ ของนายทักษิณรอให้กระบวนการยุติธรรมตัดสินก่อน เมื่อถามว่ามองอย่างไรที่ การที่มีบางส่วนเขาออกมาให้ความเห็นเหมือนกันว่าการที่ม็อบจะเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เป็นบทเรียนตั้งแต่อดีตแล้วว่าเป็นเงื่อนไขในการนำไปสู่รัฐประหารหรือเปล่าคุณจตุพร
อืม
คือถ้าวันดีคืนดีมีม็อบอีกเดี๋ยวก็รัฐประหารอีก คุณจตุพรยืนยันว่าตัวเองไม่เคยเห็นด้วยกับรัฐประหารเป็นคนที่เคลื่อนไหวต้านรัฐประหารมาโดยตลอดแต่ถ้าหากรัฐบาลทำไม่ดีประชาชนเขาจะอยู่เฉยได้ยังไงมองว่าถ้าหากรัฐบาลไม่อยากให้เกิดรัฐประหารรัฐบาลเองนั่นแหละก็อย่าไปสร้างเงื่อนไขให้ประชาชนออกมาชุมนุมต่อต้านครับ
การลดเนี่ยนะครับ การการลดปัญหาไม่เกิดการรัฐประหาร ง่ายนิดเดียว คือหนึ่งคุณต้องไม่ทุจริตคอร์รัปชัน สองคุณต้องไม่ขายชาติขายแผ่นดิน สามคุณต้องไม่ไปกระทำในสิ่งที่ชั่วร้าย ห้าคุณต้อง ไม่รู้อำนาจ เพราะเนี่ยนะครับถ้าประชาชนบอกว่า ยอมให้มีการขายแผ่นดิน ยอมให้มีการเสียแผ่นดินยอมให้มีการสร้างบ่อนทำลายระบบเงินตราเนี่ย แล้วก็บอกว่าออกมาต่อต้านไม่ได้ เดี๋ยวจะมีการรัฐประหาร แล้วทำไมพระท่านทั้งหลายเนี่ย คุณไม่หยุดการกระทำนั้นเสีย คุณต้องหยุดตัวด้วยตัวคุณเอง ถ้าคุณไม่สร้างเงื่อนไขประชาชนก็ออกไปได้ยังไง
ส่วนกรณีคุณสนธิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยก็เกริ่นออกมาแล้วว่าปีหน้าอาจจะมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นได้ คุณจตุพรก็บอกก็นี่แหละต้องเตือนกันสำหรับคนที่ปรามาสเอาไว้ว่าปลุกม็อบไม่ขึ้นหรอกในยามนี้บอกว่าอย่าประมาทคุณสนธิให้ดูปรากฏการณ์นี้ดีๆเพราะว่าเคยจัดกิจกรรมที่หอประชุมเล็กที่มธรรมศาสตร์มาแล้วหอประชุมเต็มตลอด ครั้งหน้าก็จะยกระดับไปหอประชุมใหญ่ขอให้ดูแคลนกันไปก็แล้วกันว่าจะเป็นอย่างที่พูดหรือไม่ฮะ
แต่ว่าให้ดูปรากฏการณ์ของคุณสนธินะ เขาจัดมาสามครั้งที่หอประชุมเล็กธรรมศาสตร์ เต็มทุกครั้งนะ นะครับ คือให้ดูการไต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า เนี่ย เขาก็ไต่ตามลำดับแบบนี้นะครับครั้งหน้าเขาจะยกระดับไปที่หอประชุมใหญ่ คือให้ดูแคลนกันมากๆสำหรับภาคประชาชน ส่วนของเรานั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็ดูสถานการณ์ด้วยความอดทนถ้าไม่อดทนก็ไปคนละอย่างกันไปแล้ว นะครับเพียงแต่ว่า พูดเพื่อต้องการให้สติ นะครับถ้ารอจะมีเรื่องก็ยังไม่พูด รอทำวันไหนก็ก็เจอกันวันนั้น เพียงแต่ว่าที่เตือนเพราะไม่ต้องการให้ทำไง เพราะทำและชาติบ้านเมืองมันเสียหายนะครับส่วนใครคิดว่านี่คือนะครับคุณูปการของประเทศกับการขายชาติขายแผ่นดินนั่นเนี่ย นะครับคุณก็คิดไปคุณก็ยืนคนละข้างก็ไม่มีปัญหาอะไร
ทีนี้ถามเรื่องการจะออกมาชุมนุมต้านรัฐบาลเนี่ยแต่ว่าถ้าดูคะแนนนิยมดูผลโพลล่าสุดเนี่ยปรากฏคุณแพทองธารนายกเพิ่มขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยนะคุณจตุพรนะจะตอบประเด็นนี้อย่างไร คุณจตุพรก็ถามกลับนะครับแล้วยังไงล่ะแล้วคนที่คะแนนนิยมจริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยมากกว่าคุณแพทองธารเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนล่ะ คนที่เคยมีคะแนนนิยมมากกว่าคุณแพทองธารก่อนหน้านี้คือใครก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ใช่หรือไม่นี่ดูสิขนาดคะแนนนิยมมากขนาดนั้นสุดท้ายก็ยังโดนยุบพรรคโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองดังนั้นจะไปหลงอะไรกับคะแนนนิยมที่เพิ่มขึ้นนะ
อืม รอติดตามต่อไปนะครับ แต่ผมไปเห็นรายละเอียดมาแล้ว วันที่ ห้า ตุลาที่คุณจตุพรเขานัดเนี่ย เขานัดที่สถานีโทรทัศน์พีซทีวี เขาบอกจริงๆไม่มีอะไรเลย นะจะมีวงออเคสตราด้วยซ้ำ
อ๋อ
จากม.รามคำแหง
อ่า
เชิญมานั่งพูดคุยรับประทานอาหาร ฉลองควบวันเกิดครบ ห้าสิบเก้า ปีของตนด้วย
อืม
อ่าย้ำว่าไม่ได้ปลุกม็อบนะ ก็ยังไงเดี๋ยวรอดูนะก้าวย่างของคุณจตุพรต่อไป
ครับ